Tomas Engineering สวัสดีครับ วันนี้เราจะขอแนะนำบริษัท Day Plus ซึ่งเราได้ทำการติดตั้งคลังสินค้า และประตูอัตโนมัติแบรนด์ Unifor เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บสินค้าของลูกค้าครับ บริษัท Day Plus เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายขนมปังที่สามารถคงความสดใหม่ไว้ได้ยาวนาน ด้วยเทคนิคการผลิตแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นที่มีมายาวนานกว่า สิบ ปี โดยเริ่มก่อตั้งบริษัทในประเทศไทยตั้งแต่เดือนกันยายน ปี สองพันสิบสี่ และได้เริ่มผลิตอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่เดือนมกราคม ปี สองพันสิบหก บริษัท Day Plus มุ่งมั่นที่จะขยายตลาดสู่ผู้บริโภคทุกระดับ และมุ่งมั่นที่จะส่งมอบขนมปังที่มีความอร่อยไว้ได้ยาวนาน รวมถึงมุ่งเน้นความสะอาดและปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ในระดับคุณภาพในแบบญี่ปุ่นให้แก่คนไทย บริษัท Day Plus ต้องการพื้นที่ในการจัดเก็บบรรจุภัณฑ์จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเต็นท์คลังสินค้า เต็นท์คลังสินค้าหลังแรกติดตั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อจัดเก็บบรรจุภัณฑ์พร้อมประตูสไลด์สำหรับเข้าออก เนื่องจากคุณภาพเต็นท์ที่โดดเด่นและระยะเวลาการติดตั้งที่รวดเร็ว บริษัท Day Plus จึงตัดสินใจซื้อเต็นท์หลังที่สองในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และขยายพื้นที่ในปี สองพันยี่สิบสาม เต็นท์หลังนี้ใช้การจัดเก็บสินค้ารอการจัดจำหน่ายที่ต้องใช้ความเย็นในการรักษาคุณภาพสินค้า ฟังก์ชันติดตั้งแอร์ในเต็นท์จึงถูกนำมาใช้ พร้อมทั้งยังมีหลังคาสองชั้น ฉนวนใต้ผ้าใบหลังคา กำแพงผ้าใบ และกั้นห้องผนังยิปซัมด้านในที่ช่วยรักษาความเย็นภายในเต็นท์เอาไว้ เต็นท์คลังสินค้าของบริษัท Tomas Engineering ใช้ผ้าใบ อี ห้า ซึ่งนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ผลิตด้วยนวัตกรรมวิธีเคลือบแบบจุ่มสารละลายโพลิเมอร์ ที่มีคุณสมบัติไม่ลามไฟ และทนต่อแรงกระแทก ยิ่งไปกว่านั้น ผิวของผ้าใบยังเคลือบฟลูออไรด์เพื่อเพิ่มความทนทาน และลดการเกาะติดของฝุ่นบนพื้นผิวผ้าใบ ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดที่กล่าวมา ทำให้ผ้าใบ อี ห้า ของ Tomas Engineering มีอายุการใช้งานที่ยาวนานเกินกว่า สิบ ปี โดยไม่ต้องเปลี่ยนผ้าใบ นอกจากนี้เต็นท์ยังมีประตูชีสชัตเตอร์ Unifor รุ่น Smoother สำหรับการกันฝุ่น แมลง กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ และความร้อนจากภายนอก เมื่อประตูชีสชัตเตอร์ฝั่งด้านนอกเปิดออก Air Curtain จะพ่นลมอัตโนมัติลงมาในแนวดิ่ง เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกเข้าไปภายในเต็นท์ ยิ่งไปกว่านั้น ชีสชัตเตอร์ยังทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้อุณหภูมิภายนอกเข้าไปด้านในเพื่อช่วยประหยัดพลังงาน คุณสมบัติของ Touchless Switch สามารถเปิดปิดประตูโดยลดการสัมผัส Uniflow ได้พัฒนาการทำงานของ Interlock Function ใหม่ รุ่น อาร์ เอ็กซ์ Series โดยพัฒนาระบบเซ็นเซอร์ตัวเดียว ติดตั้งไว้ระหว่างประตูทั้งสองบาน ช่วยควบคุมการเปิดและปิดประตูแบบสลับ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แม้ติดตั้งในที่แคบ นอกจากนี้ยังพัฒนาเรื่องความแข็งแรง โดยการเปลี่ยนรางและติดตั้งลูกกลิ้งไว้ที่ปลายท่อ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการต้านแรงลมเมื่อเปิดและปิดประตู และนี่คือข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม โปรดติดต่อมาที่ Tomas Engineering ขอบคุณที่รับชมครับ